ดีใจ โอเค เอากอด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 โอ้ยสองคนพ่อโอ้ยเขินเขิน
เอาเอามาเอาเต้นเต้นเต้น
เฮ้ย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 
กอดหน่อยกอดหน่อย
กอดข้างขวาข้างขวาข้างขวาข้างซ้ายพ่อเอา
คิดถึงจังเลยน้องพลอย
เร็วเร็วเร็ว จะวิ่งไปก็เลยแบบ
ว่าไหนเขิน
เขินเขิน
มามามาพ่อกอดหน่อย
เฮ้ย
พลอย
เฮ้ย
เอา
เอาไปข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้แขนเอาพ่อพ่อพ่อ
บ่มองหน้าเอาเด้
เออแม่แม่
แม่แม่อยู่ไหนนั่นไงแม่ พ่อมาแต่งตัวให้ไป
เอ้ยอุ้ยท่าทาง
พี่เต้าหยอง
อุ้ย
คิดถึงคิดถึงไหม คิดถึงไหมคะ
ถึง
เอาเงินเอาเงินไปก่อนเนี่ย
ไปรับสวัสดีค่ะก่อน
จ้า
มาแล้ว
อะไรอะไรเนี่ยอะไร
อันนี้อะไรลูก ว้า
โอ้โห
ตัง
เงิน
ตัง
เงิน
เงินทูจ้าเงินก่อนทูจ้าเงินก่อน
คิดถึงโอ้โอ้โอ้ยโอ้ย
ทูจ้าเอากราบลงกราบลงกราบเงินก่อนจ้า นั่นแหละ
จุ๊บก่อน
โอ้ทางนั้นโอ้ยทางนั้นยังจูบกันอยู่
พ่อคิดถึงนะ
ทางนั้นยังจูบกันอยู่
คิดถึงนะครับ
เอ้ย
นั่นแหละน้องเดียวไอ้เต้า
จ้า จ้าดูเงินเหรอลูกอ๋อดูเงินจ้า
คิดถึงพ่อไหม คิดถึงไหม
ลูกพ่อ ลูกแม่อยู่นี่
คิดถึงไหม ตอบก่อน คิดถึงเหรอ
เอ๊ะแต่เขิน
คิดถึงไหม
เอาหอมหน่อยหอมพ่อหน่อยพี่พลอย
พ่อยังไม่หอมเลย หอมก่อน
พลอยหอมพ่อหน่อยโอ้ยเขิน อยู่นี่จ้า
นี่จ้า
อยู่นี่จ้า
ไปไปเดี๋ยวพ่อเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนมันจะไม่ทันเขานัด 5:30เดี๋ยวมัน5
พ่อจะไม่ทัน
โมงให้ผมปักหมุดหน่อยเพราะพรุ่งนี้มีไลฟ์สดกลุ่มปิด ส่งลิงก์มาให้ผมนะครับ ส่งลิงก์มาให้เนี่ยเดี๋ยวผมสิปักหมุดแล้วก็เบาเรื่องนี้ไปพร้อม นะฮะ แล้วทีนี้ผมก็เลย มาสำรวจ ผมก็ไปดูยอดไลค์ยอดแชร์ ยอดวิวแสดงสดของเรา กับบ่ได้ไปเปรียบเทียบกับวงอื่นนี่ครับ แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่มาตรฐานของเรานะฮะ เป็นคลิปแต่ละคลิปกับหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านคลิปการแสดงของเราแล้วก็ feedback การคอมเมนต์การให้ความสนใจจากผู้ชมผู้เชียร์ สิเป็นแฟนคลับหรือบ่เป็นแฟนคลับก็สร้างครับมันก็ โอเค ยอดแชร์โอเค มันก็คือโอเคนะไหมครับ แม่นบ่ฮะ แล้วทีนี้ถ้าถามว่าเจ้าภาพจ้าง ปกติไหมความสนใจเวลาเราออกงานมีเจ้าภาพมาจ้างต่อไหมเจ้าภาพเดิมที่เคยจ้างเราจ้างไหมที่เขา เคยจ้างบางหมู่บ้านก็จะไม่เหมือนกันบางหมู่บ้านเพิ่นกับปักหลักเอาห้องทุกๆปีไม่ว่าจะแบบไหนคือจ้างเราตลอดอันนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็